ที่วัวใคร วัวใคร วัวใครเนี่ย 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 ฮะ อย่า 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 ล่าสุดครับ วัวใครไม่รู้วิ่งหาผม หยุดเลย หยุดเลย อย่า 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 หยุด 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 หยุดเลย อย่า อย่า เออ วัวใครวะ วัวใครไม่รู้พี่นะ เดี๋ยวจะมากินข้าวเรา อ๋อ โอ้ ล่าสุดนะครับผม เออ หยุดนะ หยุด อย่าเข้ามา <laughs> โดนเลย หยุด อย่า อย่า เดี๋ยวผูกไว้ ผูกไว้ เฮ้ย หยุดเลย โหดว่าไม่รู้ โอ้โห มันชนแล้วก็ไม่รู้ อย่านะ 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 ไปเลย เฮ้ย บ้า อย่านะ มีเขาข้างเดียวสิ เอา เดี๋ยวรอเจ้าของเขามาเอานะครับผม อยู่นี่แหละมึง อยู่นี่แหละ เอาไปไหน ล่าสุดวัวใครไม่รู้ FC นะ น่าจะหลงทางมาแล้วนี่ ผมว่าเนี่ย ไม่ ถ้ากินข้าวเราเสียหายนะครับผม มันก็ไม่พอเอาเงินเอาทองกัน เดี๋ยวผูกไว้ดีกว่านะครับผม อยู่นี่นะ เดี๋ยวรอเจ้าของมาเอานะครับผม เข้าใจไหม เออ ดีแล้ว เข้าใจ ไป เดี๋ยวเราขึ้นครับผม กำลังว่าจะขึ้นพอดีวัววิ่งมาเลยเนาะ วิ่งมาจากไหนไม่รู้นะผม น่าจะวัวฝั่งโน้นแหละนะครับผม ฝั่งโน้นแหละ เดี๋ยวผูกแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาเอาเองนะครับผม FC โอเคครับ รอครับ สวัสดีครับ